การร้อยไหมโครงตะข่ายที่ ISKY Center ตามพี่วิมาเลยค่ะ พอหน้าเป๊ะความมั่นใจก็มาค่ะทุกคน อันนี้เป็นภาพ before นะคะ ก่อนที่พี่วิจะไปร้อยไหมคือเช้าวันนั้นเลยแหละ ยังสังเกตไม่ออกใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วมันไม่ดีตรงไหน ดูภาพนี้ค่ะ เห็นไหมความแตกต่างชัดเจนมาก อันนี้คือ 3 วันหลังจากที่ทำเสร็จนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าเดิมทีหนังตาตกมาก มุมปาก แล้วก็ดูผิวที่ไม่ยกกระชับค่ะ แล้วเราจะได้แบบนี้ โครงหน้าชัดมาก
สวัสดีค่ะ พี่วิค่ะ Beauty 40 สวยแบบ 40 บวกวันนี้นะคะ วันนี้พี่วิจะมา ทำหน้านิดนึง เนื่องจากว่าเราก็ห่างหายการร้อยไหมไปสัก 5 ปีเกือบ 6 ปีแล้วนะคะ แล้วก็โบท็อกเนี่ย โอ้ยห่างมือหมอไปประมาณสัก 3 ปี นิดๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เราแบบโควิดกันเลยเรียกว่าปีนี้เราก็ 48 แล้วนะคะทุกคน ดังนั้นค่ะ เราจะกลับมาฟื้นคืนชีพได้ไหม ได้ไหมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรอดูว่า วันนี้พี่วิจะได้ทำอะไรบ้าง แล้วมันจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวยังไง ปรับรูปหน้ายังไง แล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาแบบ พี่วิหรือเปล่า เพราะว่าดูดีทุกคนเห็นไหม มันจะมีความหย่อนคล้อยตรงนี้นะคะ มุมปากก็จะตกแล้วเนาะที่สำคัญคือหนังตาตกมาก ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้นะว่ามันช่วยได้เปล่า เพราะว่าถ้าเป็นในยุคก่อนที่พี่วิเคยร้อยไหมอ่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการปรับรูปหน้าค่ะ ก็จะแบบตึงเป๊ะ เป็นเรื่องที่แบบชื่นชอบมากจริงๆ วันนี้เนี่ยเท่าที่พี่วิรู้ก็คือมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของไหม คือไหมเนี่ยมันจะมีรูปแบบแล้วการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่พี่วิก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจอะแล้วมันก็น่าจะดีกว่าในยุคเก่าๆที่เราเคยทำ วันนี้ก็เลยลองมาปรึกษาที่นี่ค่ะ ที่ ISKY Center
สำหรับไหมโครงตะข่ายนะคะ ที่เลือกใช้จะเป็นของ Test Lift Soft ตัวนี้ค่ะ แล้วคุณหมอที่ช่วยเสกผิวให้อิ่มฟูและโครงหน้าที่สวยเป๊ะให้วิก็คือคุณหมอขวัญค่ะ น่ารักแล้วก็ใจดีดูแลดีมากๆ แพทย์หญิงวรรณรวี วชาติมานนท์ค่ะ
อันดับแรกเราก็คลีนหน้าก่อนค่ะ ให้คุณหมอเห็นความจริงนะคะ ว่าผิวและริ้วรอยเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นเขียงค่ะ นึกว่าเพิ่งกลับมาจากเกาหลีเปล่าค่ะ อยู่ที่ ISKY Center นี่เลย อยากรู้ว่าพี่วิทำอะไรนะคะ รอติดตามค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอไปพักฟื้นหน้านิดนึงเพราะว่าต้องสวยมากบอกเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันแรกของการตื่นนอนหลังจากที่เราร้อยไหมโครงตะข่ายกันมานะคะ ทุกคนก็ ยังแบบว่าสนุกสนานไม่ได้ <laughs> เพราะว่าหน้าตึงมาก ต้องบอกว่าตึงมากจริงๆ เพราะว่า ด้วยเทคนิคการร้อยไหมของคุณหมอที่จะยกแนวกรามตรงนี้ขึ้นไปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ ตรงเนี้ยตึงแบบจะพูดยากมาก แต่คุณหมอก็บอกก่อนล่วงหน้าแล้วนิดนึง ซึ่งจริงเลย เพราะว่า ทานข้าวเช้าวันนี้อาจจะแบบอ้าปากยากในเรื่องของบวม ก็จะมีบวมที่หน้าผากนะคะ ตรง2เส้นที่ เราจะต้องดึงเพื่อยกคิ้วนะคะ แล้วก็จะบวมตรงนี้แหละที่ค่อนข้างมาก มันจะมีรอยของทางเข้าของไหมนิดนึงนะคะ นอกนั้นโดยรวมก็คือรอไหมเข้าที่ค่ะ ก็ประมาณ1เดือนเนาะ อันนี้ก็ให้ดูว่าหลังทำมาเมื่อวานนี้ก็จะมีความบวมมากหน่อยนะคะ วันนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็คือลดบวมลงไปละ เหลือแต่ตรงหน้าผาก ในเรื่องของการระบมของหน้าก็มีนิดหน่อยค่ะ ก็ทานยาพาราเอาทุก4ชั่วโมงนะคะ ก็จะ ลดบวม แล้วก็จริงๆกลับมาถึงบ้านควรจะประคบเย็นเลย แต่วิอะกลับมาถึงแล้วแบบง่วงมากอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ แต่ว่า วิไม่ได้ทำเมื่อคืน ก็เลยอาจจะเลยทำให้บวมนิดนึงค่ะ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาประคบเย็นไปหน่อยนึงแล้วนะคะ แต่พอประคบมันดูกลืนๆกันขึ้นนิดนึง ในช่วง 2-3 วันนี้ก็คือเขาจะให้ติดเทปดึงขึ้นตรงแนวหางคิ้วกับตรงนี้ไว้นะคะ เทปแบบที่เป็นเหมือนคล้ายๆ เทปพันแผลเหนียวๆอะค่ะ ดึงไว้เพื่อที่จะช่วยในการยกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวผ้าคาดหน้าเราต้อง ใส่แล้วก็ เข้าตรงหูตรงนี้นะคะ แล้วก็หลัง คาดไว้ได้เลยแบบว่าตลอด คาดตลอดทุกวันในช่วงที่เราสะดวกอะก็จะดี เพราะว่าก็จะทำให้ หน้ายกกระชับขึ้นไป นึกถึงแบบเหมือนตัวเองไปทำหน้าที่เกาหลีเลยอะ <laughs> แต่จริงๆแล้วอยู่ที่ ISKY Center นี่เองนะคะ อยู่ตรงจรัญสนิทวงศ์ซอยประมาณซอย 28 ค่ะทุกคน แบบว่าคุณหมอน่ารักมากเลยอะ คุณหมอแบบทุ่มเทมากแบบ ตั้งใจแล้วปราณีตพิถีพิถันมากนะคะ ทำไปนวดไปเน้นไปแบบ โอ้แบบพิถีพิถันสุดๆ ปกติแล้วหน้าร้อยไหมเนี่ยน่าจะใช้เวลาสัก ไม่เกิน2ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคุณหมอแบบพิถีพิถันมากอะ โอ้น่าจะ
เกือบ3เกือบ4ชั่วโมงเลยนะคะ3ชั่วโมงกว่าเกือบ4ชั่วโมงเพราะว่าจริงๆอะต้องบอกว่าหน้าวีเองอะมีปัญหาตอนนี้กำลังแบบ รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะ มันจะต้องมีอะไรอยู่ประมาณตรงช่วงโหนกแก้มวีเนี่ยแหละเพราะทำให้คุณหมออะร้อยไหมยากมากๆเลยนะคะตรงช่วงนี้แล้วก็ตรงช่วงแนวกรามคือนอกจากผังผืดแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องมีส่วนเกินอะไรสักอย่างตรงนี้ที่ทำให้การร้อยไหมเนี่ยมันจะทะลุผ่านมายากมากๆซึ่งวีก็มาคิดว่าวีอยากจะอัลตราซาวด์ดูเหมือนกันว่ามันคืออะไรก็เลยทำให้ส่งผลให้เมื่อวานเนี่ยคุณหมอร้อยไหมยากมากแล้วใช้เวลาในการร้อยไหมแบบ3ชั่วโมงกว่าเลยแหละ ซึ่งจริงร้อยไหมจริงอะแป๊บเดียวทุกคนแต่อันเนี้ยคือมันทะลุผ่านตรงช่วงตรงเนี้ยของวีซึ่งจริงมันเป็น center ไงไหมมันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันจะต้องมาเส้นนี้1เส้นนี้2เส้นนี้3เส้นนี้4อย่างเงี้ยใช่ไหมคะสมมตินะแต่ว่า center มันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันจะต้องผ่านตรงนี้แต่ไอ้ตรงเนี้ยของเราเนี่ยตรงเนี้ยของเรามันมี something อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะคะมันทำให้ไหมอะทะลุผ่านมาไม่ได้คือตอนที่ใช้ตัวแบบนำทางที่ก่อนที่ไหมจะมามันไม่สามารถผ่านมาได้เลยทุกคนคุณหมอต้องใช้เวลาในการนวดแล้วก็พยายามหาทางอะค่ะในการที่จะทะลุผ่านมาเพื่อที่จะ เอาไหมลงมาจุดตรงนี้ได้เนี่ยยากแล้วก็นานมากอันนี้ปัญหามันเกิดจากหน้าเราแล้วนะมันก็เลยทำให้ส่งผลต่อการทำงานของคุณหมอที่ทำได้ยากมากขึ้นเรียกว่าเป็นหน้าที่ปราบเซียนเลยคุณหมอจะบอกว่าโอ้ดีแล้วนะเนี่ยที่มีโอกาสได้ทำหน้าพี่วิเท่ากับเหมือนเขาได้มีโอกาสแบบว่า เห็นอีกหนึ่งคนไข้หนึ่งที่มันมีปัญหาแปลกๆอย่างเรานะคะก็แต่ทุกอย่างผ่านพ้นมาด้วยดีแล้วก็รู้เลยว่าน่าจะต้องยกกระชับมากเพราะว่าตึงสุดๆเลยค่ะโอเควันนี้เราก็จบกันไปในส่วนของวันแรกหลังจากที่เราร้อยไหมโครงตะข่ายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีตอนครบ1เดือนนะคะทุกคนว่า หลังจากนั้นแล้วหน้าเข้าที่ไหมเข้าที่แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนเรื่องของอาการบวมคิดว่าเย็นนี้พอเราประคบเย็นอีกทีพรุ่งนี้เช้าเนี่ยทุกอย่างก็จะลดบวมแล้วก็ปกติเข้าที่แล้วล่ะส่วนรอยที่จากเข็มก็นิดหน่อยค่ะก็รอเข้าที่คิดว่าภายใน1เดือนก็จบเพราะว่าจากที่เราเคยมีประสบการณ์การร้อยไหมมาเนาะไอ้รูเข็มพวกนี้ไม่ได้ส่งผลเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเขาก็จะสมานตัวไปเองก็จะเรียบเนียนเป็นปกติค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พี่วีนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาที่ ISKY Center นะคะ เพราะวันนี้พี่วีมีอัปเดตค่ะ follow up ครั้งสุดท้ายเลย ครบ 1 เดือนพอดีสำหรับการร้อยไหมที่ iSky นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ก็เห็นได้เลยว่ารูปหน้าเป๊ะขึ้นมากจริงๆ จากที่แบบว่าเหี่ยวย้อยคล้อยยานนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันจะมีแบบโอ้ยเนื้อที่มันดูย้วยๆอยู่ๆอ่ะซึ่งมันไม่ firm นึกออกใช่ไหมว่าพอเราอายุเยอะแบบ ใกล้50เนี้ยค่ะตัวรู้สึกว่าผิวเรามันจะรู้สึกว่ามันฝ่ออ่ะมันนุ่มมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูเหมือนไม่แข็งแรงแล้วมันจิ้มจิ้มไปแล้วมันจะเป็นบอบๆอ่ะแต่อันเนี้ยมันรู้สึกได้ว่าหน้าเรารู้สึกกระชับแล้วก็รู้สึกมันแน่นขึ้นน่าจะต้องใช้คำนี้ค่ะมันรู้สึกว่าหน้ามันดูแน่นขึ้นแล้วที่สำคัญที่วิชอบก็คือโครงหน้ามันดูเรียวขึ้นเลยทั้งที่เพิ่ง1เดือนเองนะคะโดยปกติการร้อยไหมเนี่ยผลลัพธ์ที่แบบเห็นแบบเป๊ะสุดชัดสุดเลยก็จะต้องประมาณสัก6 เดือนไปแล้วค่ะ1 ปีนี่คืออันนี้คือแบบโอ้โหสุดๆเลยนะคือได้เท่าไหร่คือเท่านั้นเลยแล้วทีนี้จะอยู่ไปได้ยาวนานกว่านั้นปีครึ่ง2 ปีหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเราด้วยว่าเราเป็นคนพูด แบบหรือว่าสีหน้าชักสีหน้าการแสดงออกหรือว่ารวมไปถึงไลฟ์สไตล์ในการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรการดูแลตัวเองนะคะอันนั้นมันก็จะขึ้นอยู่ด้วยว่ามันจะอยู่ได้ยาวนานเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในทุกๆคนเนาะแล้วก็ ส่วนที่ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องของตาค่ะเพราะว่าพี่วิร้อยไหมในครั้งนี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยจะช่วยในการยกคิ้วตรงนี้ขึ้นนะคะแล้วก็หางตาเพราะว่าโดย ทางบ้านนี้เลยอะค่ะกรรมพันธุ์อะจะคือหนังตาตก แล้วก็ มันก็จะมีผลเวลาที่เราแต่งหน้าเนาะก็คือจะทำให้อายไลเนอร์ไม่ค่อยติดติดไม่ทนหางหายระหว่างวันอะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ วิแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นมากนะคะแล้วก็ตาดูเปิดขึ้นเลยชั้นตาดูแบบว่า ชัดขึ้นหางตายกขึ้นแต่เป็นการยกหางตาแบบ ธรรมชาติมากๆคือมันไม่ได้แบบโอ้โห cat eye แบบ wing แบบ แฟชั่นแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยไม่มันก็ไม่ได้เพราะเราก็ต้องดูวัยเราด้วยเนาะก็ต้องสวยสมวัยแบบพวกเราใช่ไหมคะซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าวิประทับใจมากแล้วทำไมถึงแนะนำให้พวกเราในวัยสัก30 กว่าๆปลายๆเนี่ยทำได้แล้วนะคะไปจนถึงสัก55นะวิว่าหน้าก็จะยังทำได้อยู่เพราะว่าการร้อยไหมเนี่ยมันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ โครงสร้างหน้าซึ่งอาจจะแบบว่ามีความแบบว่าหย่อนคล้อยนะคะเราต้องการจะปรับโครงสร้างให้มันดูเรียวขึ้นเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการร้อยไหมก็จะตอบโจทย์เพราะบางทีเราอาจจะยังไม่อยากเจ็บตัวที่จะต้อง ผ่าตัดแล้วพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดแหละทุกคน เราอาจจะต้องไปถึงตรงนั้นเนาะแต่ณตอนนี้อายุเราอะ เราอาจจะแบบยังไม่ได้อยากที่จะต้อง พักฟื้นนานๆหรือว่าจะต้องมารักษารอยแผลจากการผ่าตัดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะมีผลอย่างเช่นถ้าผ่าตัดแล้วมันเกิดรอยก็อาจจะต้องมาเลเซอร์ออกอีกบางคนเป็นคีลอยด์อะไรแบบนี้นะคะการร้อยไหมเนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากๆเพราะว่า เรื่องของแผลเนี่ยถือว่าน้อยมากก็จะมีของวิจะมี เป็นรอยเข็มตรงเนี้ยนิดนึงนะคะตรงที่เรายกคิ้วแล้วก็ด้านข้างอันนี้1 เดือนเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นแล้วเลยนะคะส่วนตัววิเป็นคนที่แผลหายช้าช้ำบวมง่ายก็ต้องบอกว่าในการร้อยไหมครั้งนี้เนี่ย ไม่มีอาการ ช้ำแบบบวมเขียวม่วงอันนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าบวมเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยมีการร้อยไหมตอบโจทย์ใครบ้างตอบโจทย์สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีความหย่อนคล้อยของผิวนะคะกรอบหน้าไม่ชัดนะคะหรือว่ามีปัญหาอย่างวิก็คือหางตาตกชั้นตาแคบแบบนี้ช่วยได้เหนียงนะคะจะยกขึ้นได้ จุดหนึ่งประมาณแบบนี้ซึ่งวิคิดว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนาะถือว่าโอเคละแล้วมันดูเป็นธรรมชาติทุกคนมันไม่ล้างมันไม่ ดูแย่แล้วมันไม่ต้องพักฟื้นนานถามเรื่องความเจ็บปวดส่วนตัววิมีความรู้สึกว่าเฉยๆมาก ใครที่เคยฟิลเลอร์นะคะ วิจะบอกว่าอาการคล้ายๆกัน ก็คือเราไม่ได้รู้สึกเจ็บแต่เรารู้สึกตัวใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่ฟิลเลอร์เข้าไปอ่ะมันจะแบบกึดๆเหมือนกันค่ะเวลาร้อยไหมก็จะคล้ายๆกันเลยมันไม่ได้เจ็บแบบเจ็บไม่ใช่แต่วิบอกว่าตอนที่เจ็บคือตอนไหนรู้ป่ะ ตอนที่เดินยาชาค่ะเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ากลัวการเจ็บปวดมากๆเลยเนี่ยแนะนำว่าให้แจ้งคุณหมอหรือว่าบอกน้องๆที่คลินิกเลยว่าก่อนที่จะลงยาชาแบบเข็มเนี่ยขอแบบว่ามาร์คด้วยยาชาก่อนได้ไหมเพราะว่าพอมันชานิดๆแล้วพอเราเดินยาชาแบบเข็มเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเลย ในเรื่องของความเจ็บปวดนะมันจะไม่รู้สึกในเรื่องของความเจ็บปวดเลยวิว่าก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบมือใหม่หัดลองเข็มอะไรแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้ก็เรียกว่ามาอัปเดตในรอบ1เดือนค่ะเดี๋ยววิต้องขอดูก่อนว่าความเปลี่ยนแปลงระหว่าง1เดือนกับ3เดือนเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมนะคะแล้วก็3เดือนไป6เดือนเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างไว้มาอัปเดตให้เป็นช่วงๆละกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะ happy ค่ะกับ โครงหน้าแบบนี้ใครที่ชอบใครที่สนใจนะคะก็เดี๋ยววิจะทิ้ง inbox ของ ISKY Center ไว้ให้นะคะสอบถามในเรื่องของค่าใช้จ่ายเบื้องต้นได้หรือว่าเราอยากจะคุยกับคุณหมอส่วนของแอดมินนะคะใน inbox ของ ISKY Center ค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ พอสวยอ่ะ มันก็มั่นใจอ่ะเนาะ